มหาสมุทร BYD ปี สองพันยี่สิบห้า ได้สร้างคลื่นอย่างเป็นทางการในตลาด อี วี และถึงเวลาที่จะทำลายสาเหตุที่ยานพาหนะไฟฟ้าคันนี้ดึงดูดความสนใจไปทั่วโลก สร้างขึ้นบน e-platform สามจุดศูนย์ ของ BYD การขับขี่แห่งนี้นำเสนอการผสมผสานที่เป็นเอกลักษณ์ของประสิทธิภาพการพัฒนาอย่างยั่งยืนและเทคโนโลยีอัจฉริยะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบ อี วี หรือมีคนอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับเทรนด์ยานยนต์ล่าสุด BYD Ocean สมควรได้รับการมองอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นเริ่มต้นด้วยการออกแบบมหาสมุทร BYD สองพันยี่สิบห้า BYD มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและแรงบันดาลใจทางทะเล มันมีความคล่องตัวพร้อมเส้นโค้งที่ราบรื่นและภาพเงาที่ทันสมัยที่เพิ่มประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ แถบไฟเลดที่ทอดยาวไปด้านหน้าทำให้มีลายเซ็นรูปลักษณ์ที่มีเทคโนโลยีสูงและที่จับประตูฟอลัชเพิ่มความสวยงามที่สะอาดของยานพาหนะ BYD ใช้ความพยายามอย่างมากในการสร้างมหาสมุทรไม่เพียง แต่ใช้งานได้แต่ก็โดดเด่นด้วยสายตาอยู่ภายใต้ฝากระโปรง หรืออยู่ใต้พื้นเป็นแบตเตอรี่ใบมีดขั้นสูงของ BYD แบตเตอรี่ลิเธียมเหล็กฟอสเฟตที่ปลอดภัยเป็นพิเศษนี้ได้กลายเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่โดดเด่นของ บริษัทเป็นที่รู้จักกันไม่เพียงเพื่อความปลอดภัย แต่ยังมีประสิทธิภาพและอายุยืน มหาสมุทรมีการกำหนดค่าแบตเตอรี่ สอง แบบสำหรับผู้ที่จัดลำดับความสำคัญช่วง และอีกอันสำหรับไดรเวอร์ที่เอนไปสู่ประสิทธิภาพ มีรายงานว่าช่วงมีค่าใช้จ่ายสูงถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตร ในการชาร์จเพียงครั้งเดียวทำให้ความวิตกกังวลในอดีตเป็นสิ่งที่ผ่านมาการแสดงบนมหาสมุทร BYD นั้นน่าประทับใจพอใจพอกันขึ้นอยู่กับตัวแปรมันสามารถเปลี่ยนจากศูนย์เป็น หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ในเวลาเพียง สี่ วินาทีนั่นคือดินแดนสปอร์ตคาร์สำหรับซีดานไฟฟ้าทั้งหมด รุ่นไร้แบบ สอง ล้อแบบคู่มีการควบคุมและการควบคุมแบบไดนามิกมากขึ้นทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าตื่นเต้นสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการความได้เปรียบมากขึ้นในการเดินทางของพวกเขาขั้นตอนข้างในและคุณจะได้รับการต้อนรับจากห้องนักบินที่มีเทคโนโลยีสูง หน้าจอสัมผัสขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วหมุนยังคงเป็นลายเซ็น BYD และเต็มไปด้วยระบบ D-Link อัจฉริยะตั้งแต่การนำทางไปจนถึงความบันเทิงไปจนถึงการตั้งค่ายานพาหนะทุกอย่างใช้งานง่ายและเชื่อมต่อ การควบคุมด้วยเสียงการอัปเดต โอ ที เอ และการรวมสมาร์ทโฟนที่ไร้รอยต่อเป็นมาตรฐาน ห้องโดยสารนั้นเรียบง่าย แต่ได้รับการปรับปรุงด้วยวัสดุที่ยั่งยืนและซันรูฟแบบพาโนรามาที่เพิ่มความรู้สึกเปิดกว้าง ความปลอดภัยยังเป็นจุดสนใจหลักสำหรับ BYD มหาสมุทรมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วคงที่การปรับตัวช่วยรักษาเลนเบรกฉุกเฉินและชุดเซ็นเซอร์ที่จอดรถและกล้องเต็มรูปแบบ มันถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ได้คะแนนความปลอดภัยสูงสุดทั่วโลก โดยมีเป้าหมายที่จะแข่งขันกับแบรนด์ที่จัดตั้งขึ้นในยุโรปและที่อื่นๆ ราคา BYD ยังคงขัดขวางพื้นที่ อี วี ต่อไปในขณะที่การกำหนดราคาระดับโลกขั้นสุดท้ายแตกต่างกันไปตามภูมิภาคมหาสมุทรคาดว่าจะมีราคาที่สามารถแข่งขันได้โดยเสนอมูลค่าที่แข็งแกร่งเมื่อเทียบกับ อี วี ที่คล้ายกันเช่น Tesla Model สาม Hyundai Ioniq หก และ Motor Star สอง อย่าลืมความสามารถในการชาร์จมหาสมุทรรองรับการชาร์จ ดี ซี ที่รวดเร็วนำแบตเตอรี่จาก สามสิบ ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาไม่ถึง สามสิบ นาทีสิ่งนี้ทำให้เหมาะส